ว้ายเช้าอันแสนสดใสโอ๊ยออกประตูไปรอด <laughs> เช้าอันแสนสดใสเวอร์ ตอนที่แล้วพวกเราไปไหนกันมานะเออ ไปทางถ้ำแล้วก็เจอเรือที่อับปางลงทุกคนจำตรงที่จุดเครื่องบินตกได้ปะตรงเครื่องบินตกอ่ะมันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งที่
ใช่
เรายังไม่ได้สำรวจกันเลยซึ่งมันอยู่ใกล้กับเครื่องบินตกแล้วเหมือนว่าตรงนั้นน่ะมันจะมีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะไฟฉาย
ว้าว
เราจะได้ไม่ต้องใช้คบเพลิงไม่งั้นเราจะต้องมาตามจุดบ่อยๆเราใช้ไฟฉายเลยแล้วจะบอกว่าไฟฉายเนี่ยมีประโยชน์มากเพราะว่าเราจะต้องดำน้ำด้วยใช่ปะล่ะเราต้องใช้ไฟฉายนี่แหละ มันจะมีการดำน้ำด้วยเพราะว่าถ้ำมัน
อ่า
มันจะมีถ้ำใต้น้ำด้วย
เจอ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 
เจออะไรเจออะไรเจออะไรอะไรอะไรเจออะไรวะ
เจออะไรเจออะไร
เจอคนป่าเจอคนป่า
ว้าย นั่นไงนั่นไงเออฆ่ามันลุมมันอย่าให้มันรอด
มันวิ่งไปหามึงอ่ะ
เฮ้ย
ที่มันวิ่งไปหามึงอ่ะ
อย่าให้มันรอด เออ เลิศซับวัดทุบมันทุบมันเออทุบมันตายโอ้โห
มึงมันตายแล้วมึงมันตายแล้ว
ตายแล้ว
แหล่ไม่น่ามาตรงนี้เลยนะแก่
เย
เอามาไปไหนอะ <laughs> เอาไปไหน <laughs> อาหารอุ้ยเอามาเป็นอาหารเหรอกินไม่
<laughs> อุ้มไปแล้ว
มือไอ้นั่นของเราหายไปไหนวะไอ้
ได้
รถเข็นไม้อ่ะ
เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนู้นไม่ใช่เหรอ รถเข็นหายไปไหนโอ้ย
อะไร ว้ายอะไร อะไร
รถเข็นปิวอีเหี้ย รถเข็นปิว
เฮ้ย
เอีย
อุ้ยอุ้ยเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
อุ้ย
ร้อง
อะไรอะ
เสียงหมา
ว้ายเสียงอะไร
มา
ว้ายทำไมที่มีแต่อะไรน่ากลัว
มาปู
หมูป่า
กูแค่ไม่ได้เข้ามาหลายวันเองทำไมต้องต้อนรับกันขนาดนี้กูเข้าไปในบ้านแล้วกลัว วิเช้าเร็วมากเช้าแล้ว โอเคทุกคนรีบรีบกินรีบอะไรให้เรียบร้อยดื่มน้ำกินข้าวเพราะว่าเราจะไปผจญภัยข้างๆไอ้นี่กันเข้าถ้ำข้างๆที่เครื่องบินตกอะไรเอ่ย <laughs> อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกในที่ที่นี้
พยายามเอาหัวเหี้ยไปใส่
<laughs> อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
นี่ไง mission ของเรา
<laughs> คือ
ตามล่าคนป่าเอาหัวมาใส่
<laughs>
ไปอีโบเช้าแล้วไปกันเถอะ
มึงเดี๋ยวเตรียมของให้เรียบร้อยก่อนไหมเพราะว่าไม่มีอะไรกินเลยอ่ะตอนนี้หิวเวอร์
ก็นั่นแหละประเด็นคือมันไม่มีอะไรให้เตรียมไง
นั่นก็ไม่เตรียมแล้วกันนะทุกคนไปกันดีกว่า
<laughs>
ไม่เป็นไรให้เตรียมแล้วไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยนี่จะได้เพราะตอนที่แล้วพวกเราได้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรนะแผนที่กับเข็มเอ้ยกูได้ยินเสียงใครกรี๊ดแถวๆนี้ หมายแล้วอีกูเราจะพูดเลยอีดอกสารแน่ขัดมูดกูเวอร์กูขอสาปแช่งพวกมึงอีคนป่าที่ไม่ทำให้กูได้พูด
อุ้ยมันวิ่งไวมากหันจอกไปนิดเดียวแม่งหายไปเลย
นั่นไงนี่ไงเดี๋ยววิ่งมาแล้วนี่อีเนี้ยอุ้ยมันขึ้นมาต่อไม้ด้วยอุ้ยมันเก่งเกินว้าย
ดูมันโดดดิ
ว้ายไปไหนแล้วโอ้ย อะไรมึงคิดว่ามึงเก่งมากโอ้ย
ก็เก่งนะ
อืมฟันฟันอีอะไรกรีดกรีดอะไรกรีดอะไร
เอ้ย
โอ้ยกว่าจะตายอีห่า
มึงทำไมกูเจ็บอ่ะอ๋ออีเหี้ยอีเหี้ยนี่ฟาดฟรีเหมตีฟรีเลยนะมึงคิดมึงเล่นเอลสูอยู่เหรอเออตีฟรีเลยนะตีฟรีเลยนะ
<laughs> สู้ๆนะ
โอ้ยเอาไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วเนี่ยประเด็นอ่ะ
ว้า
เลือดกูจะหมดละ
เอ้าเราได้หลายหัวเลย
เอากูตายคือทุกคนไปแล้วอยู่ข้างหลังกูโอ้โหอีนี่มันซุ่มอะไรอะ
เอา
เข้าบ้านเลยนี่กูวิ่งเข้าบ้านเลย
โอ้โห โอ้ยกูตายกูตาย
เออเอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขออยู่ข้างบนก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูร้องกูร้อง
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
เออนะใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะเดี๋ยวเราไปช่วยนะแป๊บนึง
มึง
กูร้อง
นะ
มึงทำไงอะไม่มียาด้วยอี
ขโมยขึ้นบ้านกัน
หายใจเฮือกหายใจเฮือกใครอยู่ข้างหลังกูใครเข้าข้างหลังกูกูได้ยินเสียงเออโอ้ย thank you เลยกูเข้าบ้านแล้ว
ฟาดเพื่อนกูอย่าฟาด
ว้าย
เข้าบ้านแล้ว
เพื่อนกูอย่าฟาดเพื่อนกูอย่าทำร้ายเพื่อน
ว้าย มึงทำมึง โอ้ย
กูบ้านกูเหรอวิ่งติดบ้านกูเหรอวิ่งติดบ้านกูเหรอ
เอ๊ตายสักทีอีคนป่าอีบ้าแทนที่กูจะได้ไปประจนภัยอีห่าสารแหน่มากโอ้ยตายเหอะพวกมึงตายสักทีอีพวกเขี้ยโอ้ยหมั่นไส้มานานแล้วเฮ้ยกูได้ไปหน่อยเดี๋ยวในคลิปนี้กูไม่มีอะไรทำไอ้
เลือดกูหมดก่อน
จะบอกว่าตอนที่แล้วที่พวกเราลงถ้ำใช่ปะมันมันมีแผนที่ซึ่งแผนที่เนี้ยเป็นตัวบอกว่าเราอ่ะจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไปหาถ้ำได้เว้ยมันจะบอกเราว่าตรงนี้คือถ้ำนะให้เราแบบไปหลายๆที่มีถ้ำ
พอเราบ่นว่าไม่มี
โอ้
หลายๆที่แต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่โชว์อะไรเพราะว่าพวกเราอ่ะยังไม่ได้สำรวจแบบทั่วแมปไงถ้าเราสำรวจแล้วมันจะโชว์ขึ้นแบบว่าเต็มแผนที่เลย
อ้าว
อือฮึ
อืม
แล้วเราไปให้ครบก่อนไหมล่ะ
กูไม่ได้เก็บ หมด
แล้วค่อยไปหา
ตรงนี้มันมีจุดมันมีจุดหนึ่งอะตรง
อีโบไม่
เรา
เนี้ยนี่ปะนี่ไงเออนี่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 
นี่ไง
มันมีจุดหนึ่งตรงนี้ที่เราสามารถจุดระเบิดได้
ระเบิด
จุดเลยว้าย
เย้ย
โอ้
ว้าว
เออ
เออ
แต่ขนาดนี้มันมีของนะมึงเห็นปะ
เฮ้ย
มันมีชิ้นส่วนปืนอะให้
มีปืนด้วยนี่
มันมีชิ้นส่วนปืนเดี๋ยวนะนี่คือชิ้นส่วนปืนจริงเหรออ๋อมันเป็นไอ้นี่สามส่วนในแปดส่วน
ไม่ ไอ้เหี้ย
แล้วคนบ้าอะไรเอาปืนมาซ่อนไว้ตรงนี้
ไปไปไปต่อแล้วอีไปเร็วมันเหมือนมันจะมืดแล้วเนี่ยไปเร็วปั๊บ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 
รูมันสูงเกิน
ไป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 ต้องไปเขตตรงนั้นอะจำตรงนั้นได้ปะตรงเครื่องบินตกที่มันเป็นหน้าผาสูงๆอะ
อ่า
อ่า
ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าหน้าผาอยู่ไหน
เราควรตั้งแคมป์ไหมน่ากลัวเกิน
อืม เราต้องหาที่ไม่มีคนป่าเราก็ต้องนอนเลยโอ้ยน่า
เป็นไปไม่ได้ไม่งมีทุกที่ไอ้เชี่ยเราอยู่ในป่า
อุ้ย สวยมากพระจันทร์สวยมาก
อุ้ยสวยมากอะไร
ว้า นี่แหละอุ้ยวิวตอนกลางคืนตรงชายหาดก็สวยดีเหมือนกันเนี่ย
ถูก
แบบ
อันนั้นตั้งกองไฟก่อนตรงนี้ตั้งตั้งเลยตั้งเลยใคร
กูกูเก็บของมาเยอะมาก
เอ๊
อุ้ยหนาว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 
แล้วก็ สร้างที่นอนดีกว่า
ทำที่นอนได้ปะ
ได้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 นี่ไง ปุ๊บ
โอ้ยรัวจัด
<laughs> เอ๊ะนอนดีกว่าจะได้เช้าโอ้ย แต่กันเถอะทุกคน let's go
อ่ะ เรามาจากไหนอ่ะ
เรามาจากตรงนู้นอุ้ยเต่าเต็มเลยตรงเนี้ยมีสามตัวเห็นปะเนี่ยในทะเลอ่ะ เฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคนมานี่แล้วกูเจอสิ่งแปลกปลอมใต้น้ำ น่ะเห็นปะลองมองลองมองลองมองทางเนี้ย
ไม่เห็น
เอ้า
อ๋อไอ้นั่นน่ะนะข้างล่างอ่ะนะ
เออเห็นปะที่เป็นก้อนๆอ่ะที่มันขยับข้างล่างอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
คิดมึงคิดว่ามันมีอะไร
กูก็ไม่รู้อะฟุ้งไปดิเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยมันมีอะไรด้วยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยท่อนไม้ลอยลอยเป็นสัญลักษณ์เหรอ ขอลงไปข้างล่างก่อนมันมีอะไรมันคืออะไรวะ ว้ายมันคือถ้ำมันคือถ้ำถ้ำใต้
ใต้น้ำ
ใช่นะ
น้ำ มึงอย่าลงลงไปได้ไอ้เหี้ยตายห่า
แล้วกูจะหา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า
ยใจออกปะ
มึงลงมึงลงไปเหรอ
เอ้า เอ้ากูกดกูกดลงมาแล้วเอ้า
ลงไปทำเหี้ย
เอ้า
ชิบหายแล้ว
อะไรเดี๋ยวก็ตาย
เอ้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เราขึ้นยังไง ขึ้นยังไงขึ้นยังไงนี่นี่นี่ออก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 
ออกยังไงออกยังไง
เงยหน้าขึ้นมามึงเงยหน้าขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ออกยังไง
อี
เดี๋ยวตาย
ออกยังไง
เงยหน้าขึ้นมา
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจะตายจะตายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มัน
โอ้ย
มาแล้วเฮ้ยเราใกล้แล้วเราใกล้แล้วอีกนิดเดียวจะถึงแล้วเนี่ยเพราะว่ามันอยู่
ทำไมที่มันคุ้นๆเราไม่ได้วนกลับมาที่เดิมเหรอ
ที่เรา
ก็น่าจะตรงที่เรามาเก็บไม้เนี่ย แล้วที่เรามาเก็บไม้กันนะฟุกไกลๆอ่ะ
มาเก็บถึงขนาดหนึ่งนี่เลยเหรอ
อ๋ออ๋อ
เก็บไกลนะ
มันก็ล้อๆกันมาเพราะว่ามันเป็นทางปากอ่าว
อ่า
ทางปากอ่าว
นี่แหละแถวนี้เลยใช่เลย นี่แหละถ้ำ
นี่ไงอะ
โอ้ยโอ้ย
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ พร้อมไหมทุกคน
ปาลงถ้ำกันดีกว่า
let's go
พร้อม
ทำไมกูลงแล้วกูบักวะกูเห็นอะไรไม่รู้อะมึงทำไมกูบักอะกูบักมึงกูบักกู
อะไร
กูเห็นทั่วแมปเลยอีเหี้ยตอนเนี้ย
เปิดสูตรโกงเหรอ
มึงกูบักไอ้เหี้ย
นี่นี่เปิดโปร
มึงกูบักจริงดูดิ
บัวไหมเปิดสูตรโกง
อุ้ยบักแบบ
อีโบเปิดโปรอีเหี้ย
กูบักแบบไปเห็นทุกอย่างในแบบนี้อ้าวสวยแล้วอีเหี้ยทำไงดี
เออ
เฮ้ยแกฉันเจอกระดาษ โอ
จากก้ระดาษ
อ๋อนี่ไงรูปวาดของทิมมี่แล้วทำไมทิมมี่มันอยู่ในถ้ำอ่ะคือทิมมี่กลายเป็นคนถ้ำไปแล้วเหรอ
เยีย
ทิมมี่ลูกกลายเป็นคนถ้ำไปแล้วงงเวอร์
<laughs>
รึบมันมี
โอ้ยตรงนี้ก็มีที่ให้ลง
เขาทำทางลง
มันวาง
โอ้ยโอ้ย
วางไม้เป็นทางให้เราเลยอ่ะ
ค้าง
ใช่ไหมล่ะ
ค้างค้าง
อุ้ยเสียงแบบ โอ้โหเสียงน้ำหยดติ้งติ้ง
ใส่ก็ได้ โอ้ยเสียงน้ำหยดติ๊งติ๊งติ๊งจริงด้วยไอ้เหี้ย
ได้
<laughs> ตรงนี้ปะวะ
เออมันดังจับจับ เลย เป็นนิ้วอีกอะ
ว้ายโอ้ my god โอ้เงินเงิน
ว้า ย
เงินเงินเงิน
อะไรอู้ตังโอ้โห
โอ
ว่าปากแล้ว
้ โหฮะ
มึงดาบคาตานะดาบคาตานะ
อะไร
ฮะไหน
ดาวคาตานะ
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
ไหนวะ
เว้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อยู่ที่ศพอยู่ที่ศพอยู่ที่ศพ
อ๋อนี่ไง
สุดเท่คนป่านี่เขามีอารยธรรมแบบญี่ปุ่นด้วยเหรอ
ตรงนี้นาฬิกาเยอะมากโคตรพ่อโคตรแม่นาฬิกา
เฮ้ยมีทางเลือดใครเลือดใครเลือดน้อยเลือดอะไรเนี่ย
จุดไฟหน่อยแล้วกัน
มีของเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่คนมานี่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 
มีตี
มีทางกั้นอยู่เห็นไหมเนี่ยทางเนี้ย สัวสัวเลยนี่ไฟฉาย อารยธรรมใหม่ใช้ไฟฉายเป็นแล้วอีดอก
สว่างกันหมด <laughs>
เวอร์เกินนะคุณนะนี่แหละสิ่งที่ต้องการ
หน่อยแล้วกัน
อ๋อ มันอีกทางหนึ่งนี่ไง เฮ้ยอันนี้ปะเนี่ย ว้ายว้ายอ้ายอะไรอะ ปาระเบิดใส่มัน
เชี่ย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 ตัวเหี้ยอะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะตัวเหี้ย
ตัวอะไรอะตัวโอ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ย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 จะตายเฮ้ยตาย
ตายเหอะ
อุ้ยน่ากลัว
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วล้ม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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ล้มล้มสามสามสับสามศพ
ชุบอีโฟไคชุบชุบ
อุ้ยอุ้ยถลกหนังได้
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ชุบแล้ว
ทำไมเขียนขามเยอะจังอ่ะมันได้ของเยอะมาก
อุ้ยนี่มัน
เหมือนเหมือนสัตว์ทดลองเลย
โอ้ my god เอ้ยน่ากลัวถลกหนัง
น่ากลัวมาก
ตายเหี้ยกูตายเหี้ยอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
นะ ได้อะไรมา
เฮ้ย มึงตรงแขนกูมีอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะอี ต้องแขนอีมาก
เฮ้ยมันคือชุดเกราะปะเนี่ยตรงเกราะมันขึ้นน่ะสีม่วงๆชมพูชมพูอ่ะ
อะไรเอ่ยน่ากลัวกว่าคนปากเชี่ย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 
ว้าย ไอ้เหี้ย ว้ายอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเยอะ
เดี๋ยวตายจะไหลก่อน
พี่ เฟียงมึงเฟียงเฟียงระเบิดไปดิอยากรู้ว่ามันจะทำ <laughs> ตูมเลย ว้าย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อุ้ยมันร้องมันร้องมันร้อง อืมอืมไฟลุกไฟลุก โอ้ยตายร้องอะไรขนาดนั้นนะลูก อืม ว้าย ฆ่ามันมันเหลือตัวเดียวแล้วฆ่ามันไปไหนแล้ววะ กูฆ่ามันไม่ได้ เออได้แล้วเย
โอ้ย อีโบไป้
<laughs> ว้ายมันมีอะไรด้วยเนี่ยคนป่าโอ้มึงทำอะไรขนาดนี้นะอนุสาวรีย์คนป่าเวอร์มากางแขนกางขาอะไรขนาดนี้
นี่คนปาก มึงเขาใส่เกงในด้วยนะ
Sibling still missing
กระดาษ
สองพี่น้องที่หายตัวไป
สองพี่น้องที่หายตัวไปเหรอ
แล้วก็มีปืนมีลูกปืน
โอ้ my god เนี่ยมีแต่ไอเนี่ยหนังสือลัทธิอ่ะดูดิ
สี่อัน
ที่นี่เขาเรียก
ตรงนี้เหมือนเหมือนที่เอาไว้จุดระเบิดเลยมึงลองจุดไหม
ไหนดูสิโอ้
ไม่ใช่หรอกคิดเอง
คิดเองแหละมึงจุดระเบิดเลยมึงคิดเอง ทอฟฟี่ฉันไว้ใจเธอนะ
เฮ้ยมีถ้ำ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 
ว้ายมีถ้ำ
นี่ไง
เออมีทำจริงๆกูก็ไม่คิดว่าจะมีจริง
โอ้โห
<laughs>
ของดีของด
<laughs> ก็เสือกมีจริงๆด้วย
ี นี่แหละถ้ำคนป่ามันขุดไว้ซะลึกเลยอะเฮ้ยมีทางลงไปเยอะแน่ๆเนี่ย
มีอะไรข้างใน
อะไรโอ้ยมีรูปภาพถ่าย
ไหนดูซิโอ้ยฉันติดรูปภาพถ่ายอะไรเอ่ยภาพถ่าย
เป็นรูปกากบาทอยู่ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
เฮ้ยเป็นไอ้นี่
แสดงว่าเราต้องไปดู
เออเป็นถ้ำอีกที่หรือเปล่า
หรือไม่ก็ให้เราไประเบิด
อือหือ
ตุบตับตุบตับอีก
แล้วตรงนั้นมีไฟฉายอะไรส่องอยู่นั่นน่ะใช่ปะ
ใช่มันฉายอะไรอ่ะอุ้ยนี่มันฉายอะไรอ่ะนี่ไง เฮ้ย มันคือไอ้นี่เปล่าที่ปีนเขาไอ้ที่ปีนไอ้เนี่ย
อุ้ย ไอ้ที่ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยมันปีนยังไงอ่ะ
ที่ปีนผา
อุ๊บ
เฮ้ยใช่จริงด้วยอี
อุ้ยเออจริงจริงจริงเออจริงด้วยจริงด้วยด้วย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
กูถึงพื้นยังวะ
อ่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมึงจมหินอยู่แล้วพี่ไอพี่จมหิน พี่มึงจมหิน
<laughs>
ไอพี่มึงจมหินเออ กูตกใจ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
นี่ไงที่ที่ต้องใช้ไอเนี่ยที่ปีนผา
โอ้ย
ดูดิ มาเลส
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงปีนขึ้นไปเลย
ไม่ได้ยินเสียงแตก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 
อุ้ยใครมันใครมันล่วง ใครล่วงเฮ้ยทางนี้คุ้นมากเลยอ่ะ
<laughs> กูบอกแล้ว
เฮ้ยมึงทางนี้คุ้นมากเลยอ่ะทางคุ้นมาก
ทางที่เรามาแล้วมันลงไม่ได้หรือเปล่า
เออเออใช่ใช่ใช่อ๋อมันเชื่อมกันมันเชื่อมกัน
ก็ดีกูจะได้กลับบ้าน
เอองั้นกลับบ้านก่อนอุ้ยแต่ถ้ำเนี้ยยังเรายังไม่ได้สำรวจอีกเยอะเลยเนี่ยเราค่อยมาสำรวจทีหลังแล้วกัน
นั่นน่ะเหรอนพนภา
โอ้
<laughs> นกนก
my god หลุมเบอร์เริ่มเลยอุกาบาตลงปะเนี่ยเห็นนะ
มันอาจจะมีทางลงดีๆก็ได้
เออ ไม่แน่นะ
มันอาจจะมีทาง ลงถ้ำแล้วเราก็ไปโผล่ข้างล่างนั้นก็ได้เห็นป่ะมันจะมีหินที่เหมือนทางเดินน่ะ
อ่า
อืมก็จริง
เฮ้ยมันมีประตูข้างล่างเห็นป่ะมันมีประตูข้างล่าง
เออจริงจริงจริงมันเป็นรูๆเห็นปะน่ะ
เราต้องเข้าถ้ำก่อนถึงจะเจอนี่ฉลาด
หนุย genius มากทอฟฟี่แกเก่งเนาะตกใจหมด
จริง
ปะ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 กลับบ้านกันเถอะ
เลย Let's go เราจะ mark ถ้ำเราจะ mark รูถ้ำนี้กูจะว่ารูถ้ำเหี้ย รูถ้ำ
<laughs>
ว่ารูถ้ำ
มาเริ่มเลย
เออรูมาเริ่ม black hole ดีไปก่อนวันหลังเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอาจจะเจอถ้ำที่เชื่อมตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวดูก่อน แต่ที่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้ของยังไม่พร้อมถ้ามันอาจจะเป็นจุดจบของเกมนี้ก็ได้รูตรงเนี้ย
วัน
อู้ถึงบ้านสักทีกว่าจะได้ถึงบ้านโอ้ยเหนื่อยมากวิ่งประมาณร้อยล้านกิโลเมตร
นี่
อะไรอ่ะ
อุ้ย น่ากลัวมาก
อุ้ย โอ้ยน่ากลัวมากหัวอีเจนี่น่ากลัวเนาะ ก็ก็วางแผนไว้ว่าครั้งหน้าน่าจะมาทำอันนี้ดีกว่าทำฟาร์มแล้วก็ต่อเติมบ้านให้สวยมากกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้บ้าน <laughs> อยากให้บ้านมันกว้างกว่านี้ไม่ใช่อะไรจะได้มี
บ้านเรา
จะได้มีที่จะใช้สอยแบบเยอะๆแล้วก็สร้างฟาร์มด้วยอะไรต่างๆ
มึงไปดูเพื่อนมึงว่ายน้ำเล่นดิ
<laughs> บ้านหนังได้สองตัวอ๋อลงถ้ามันเครียดสินะลงถ้ามันเครียดเนาะผ่อนคลายหน่อย
จริง
<laughs>